สวัสดีค่ะแม่แหม่มเองจ้ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้แม่จะชวนเพื่อนๆทานปลาทอดไร้ก้างแม่ไปซื้อมาตลาดนัดจ้ะเพื่อนๆจ๋าชิ้นละจานละ40 บาทจ้ะเนี่ยป่ะเนี่ยจ้ะเพื่อนๆจ๋าเป็นแบบนี้จ้ะปลาทอดไร้ก้างแต่แม่ลืมถามว่าเป็นปลาอะไรนะจ๊ะเขาขายจานละ40 บาทมี4ชิ้นก็ตกชิ้นละ10 บาทจ้ะเพื่อนๆจ๋าปลาทอดไร้ก้างจ้าทานกับข้าวเปล่าร้อนๆจ้ะน่าทานมากๆเลยกรอบๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าปลาทอดไร้ก้างเพิ่งไปซื้อมาเมื่อกี้นี่เองเพื่อนๆจ๋าแม่ขายของเสร็จก็ไปซื้อเลยปลาทอดไร้ก้างก็มีพริกเขียวพริกแดงจากพริกชี้ฟ้านะจ๊ะแม่ทานกับน้ำพริกตาแดงของพี่ญานะจ๊ะแม่ชอบแบบเผ็ดมากแม่เพิ่งเปิดเมื่อกี้เองแบ่งให้ลูกทานไปลูกเขาอยากทานเผ็ดๆแบ่งให้ลูกไปหน่อยหนึ่งแม่เลยเปิดก่อนน้ำพริกตาแดงร้านพี่ญาคนลุมจ้ะน้ำพริกตาแดงร้านพี่ญาคนลุมจ้ะ อันนี้นะจ๊ะเป็นแบบนี้นะ แม่ทานกับปลาทอดจ้ะเอามาจิ้มกับปลามาคลุกกับข้าวเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวแม่ตักออกมาก่อนนะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าไม่อยากเดี๋ยวมันจะบูดนี่เพื่อนๆจ๋าแม่ตักมาอย่างนี้เลย นี่นะจ๊ะน้ำพริกตาแดงร้านพี่ญาคนลุมจ้ะตัวนี้ที่แม่กินปิดฝาก่อนเดี๋ยวฝุ่นลง ปึ๊บทานได้เลยจ้ะน้ำพริกตาแดงร้านพี่ญาคนลุมนะจ๊ะแม่ทานเองทานเองซื้อเองขายเองจ้ะเพื่อนๆจ๋า กินกับปลาจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่กินกับปลากินกับปลาทอดไร้ก้างแต่ก็ยังมีก้างอยู่นะเมื่อกี้แกะให้ลูกก้างก็เยอะเหมือนกัน ลูกสาวแม่บอกว่าให้พูดว่าให้แม่ค้าบอกว่าน้ำพริกปลาทอดก้างน้อยไม่ให้บอกไร้ก้างเพราะเผื่อเขาไปให้เด็กเล็กกินแบบ 2-3 ขวบแบบติดคอได้นะถ้าแม่เขาไม่ได้ดูอีกทีหนึ่งเมื่อกี้แม่มาดูอีกทีหนึ่งแกะให้ลูกสาวก้างยังพึบอยู่เลย เขาเขียนว่าปลาทอดไร้ก้างจริงๆแล้วต้องบอกปลาทอดมีก้างน้อย ลูกสาวบอกไม่โอเคนะแม่ ปลา น้ำพริกตาแดงพี่ญาจ้ะ ร้านพี่ญาคนลุมที่แม่ขาย น้ำพริกตาแดงหน้ากระปุกจะเป็นแบบนี้นะ ให้อ่านเอาบางทีสติ๊กเกอร์ก็อาจจะเปลี่ยนสีได้ถ้าหมดน่ะ แม่ตักมาในจานแล้วนะ แม่ไม่อยากตักบ่อยๆเดี๋ยวน้ำพริกมันบูดเดี๋ยวต้องแช่ตู้เย็น อร่อยจ้ะ นานๆทานปลากรอบๆดีอร่อย ปลาทอดก้างน้อยจ้ะไร้ก้างไม่ได้แล้วจะแกะทีไรจะเจอก้างทุกที ต้องบอกแม่ค้าใหม่ว่าให้เขียนว่า ปลาทอดก้างน้อย อร่อย น้ำพริกทานกับข้าว แต่ละมื้ออร่อยทำให้เราทานข้าวได้เยอะ แม่ทานข้าวกับปลาทอดไร้ก้างแล้วน้ำพริกร้านพี่ญาคนรุมจ้ะน้ำพริกตาแดงเผ็ดมากจ้ะแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงเขียว เป็นแบบนี้ มีอยู่4ชิ้นชิ้นละ10 บาท หนูเอาปลาอีกไหมแม่แกะให้ เอามาจิ้มกับน้ำพริกจากปลาทอด แล้วก็คลุกข้าว กลัวก้าง อร่อย พริกชี้ฟ้าค่ะ แซ่บมากเพื่อนๆจ๋า แม่ก็อ้วนปิแล้ว แม่แหม่มทานข้าวกับปลาไร้ก้างจากปลาทอดไร้ก้างจากเพื่อนๆจ๋าทานกับน้ำพริกตาแดงเผ็ดมากร้านพี่ญาคนรุมแล้วก็มีพริกชี้ฟ้าแดงเขียวค่ะ นี่จ้ะเพื่อนๆจ๋า อร่อยแซ่บหลายกินแค่นี้อิ่มแล้วจ้ะ อยู่ได้มีแรง ทำงานทำมาหากินแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋าแม่กินง่ายอยู่ง่าย แม่ชอบใช้ชีวิตแบบสมถะไปเรื่อยๆ อร่อยเพื่อนๆจ๋า ปลาเนี่ยไม่ค่อยได้กินบ่อยนานๆทานทีอร่อยอร่อยเพื่อนๆไปไม่ค่อยทัน ถ้าวันไหนไม่ไปขายของตลาดเขาวายแล้วไปแม่ไปตอนเก็บร้าน ไปก่อนของก็ยังตั้งไม่ครบ เมื่อเช้าแม่กินเย็นตาโฟกับไข่ต้มอร่อยอร่อย บ้านไหนมีน้ำพริกนะเพื่อนๆจ๋ากินข้าวกับอะไรก็อร่อย น้ำพริกอะไรก็ได้กับเพื่อนๆจ๋า ใครสะดวกแบบไหนก็ซื้อแบบนั้น ฟันเกือบหักเพื่อนๆได้ยินไหม น่าจะกัด เหมือนแม่ไปกัดโดนกรวดอะเพื่อนๆจ๋าฟันแม่เกือบหักเนี่ย เมื่อกี้มีเศษกรวด ในข้าว ฟันแม่เกือบหักเนี่ย เสียวฟันหักเป็นในหลอรี่แน่เลยเพื่อนๆจ๋า ฟันยิ่งไม่ค่อยจะแข็งแรงอยู่ ค่ารักษาฟันก็แพง เนี่ยจ้ะ ปลาทอดเป็นแบบนี้จ้ะเพื่อนๆจ๋าเป็นชิ้นๆ เขาเขียนว่าปลาทอดไร้ก้างแต่แม่อยากให้ลูกทานไงแต่แม่ก็ต้องมาเช็คดูอีกรอบนึงเพราะว่าบางทีมันมีก้างอยู่ ซ่อนในเนื้อปลา วันนั้นแม่ซื้อข้าวเกรียบมากินอร่อยอร่อยจิ้มกับน้ำพริกพี่ญา ถ้าเพื่อนๆคนไหนบอกว่าน้ำพริกพี่ญาไม่อร่อยอ่ะ เราก็เลือกกินอย่างที่เราชอบรสชาติไหนที่เราชอบเราก็กินอย่างนั้นเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าเขาทำมาที40-50 รายการอ่ะ เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะเพื่อนๆจ๋าที่จะถูกปากคนทุกคน บางคนก็ว่าหวานไปเผ็ดไปเค็มไปบางคนก็ชอบไม่ชอบนะคะลูกค้าเพื่อนๆจ๋าแตกต่างกันไปอ่ะ ก็คือแล้วแต่เราชอบเลย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดเพื่อนๆจ๋า อร่อย ปลาทอดไร้ก้างจ้า